สุนารีนำทีมสามตัวบน จัดเต็มคอนเสิร์ตใหญ่สุดครึกครื้น เสียงดนตรีและความบันเทิงที่หลายคนรอคอย ได้กลับมาสร้างปรากฏการณ์อีกครั้ง เมื่อเวทีคอนเสิร์ต สามตัวบน ถูกจุดไฟให้ลุกโชนด้วยพลังเสียงและความเป็นเอกลักษณ์ของสามศิลปินตัวแม่ แห่งวงการเพลงลูกทุ่งไทย อย่างสุนารี ราชสีมา ตั๊ก ศิริพร และฮาย อาภาพรค่ะ การรวมตัวครั้งนี้มิได้เป็นเพียงการจัดโชว์ร้องเพลงธรรมดา แต่เป็นการคืนความสุขให้แก่แฟนเพลงทุกวัย ที่เดินทางมาชมอย่างเนืองแน่น จนบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก ตั้งแต่เปิดม่านจนถึงวินาทีสุดท้าย เรียกได้ว่าคืนนี้คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเราเลยก็ว่าได้ค่ะ สุนารีในฐานะผู้นำทีมหลัก ได้โชว์พลังเสียงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี เธอไม่เพียงแต่ร้องเพลงฮิตที่คุ้นหูเท่านั้น แต่ยังนำเพลงใหม่ๆ มามอบให้แฟนๆ ได้ฟังอย่างเต็มอิ่ม ทั้งน้ำเสียงที่ทรงพลังและท่าทางที่เป็นกันเอง ทำให้คนดูรู้สึกอบอุ่น และมีความสุขตลอดเวลา ทุกท่อนร้องของเธอสะกดสายตาและหัวใจผู้ชม ให้จดจ่ออยู่กับเวที ไม่มีใครอยากละสายตาไปแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ บรรยากาศในฮอลล์เต็มไปด้วยความสนุกสนาน เสียงหัวเราะ และเสียงปรบมือดังขึ้นไม่ขาดสาย แฟนเพลงต่างยกโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพ และวิดีโอเก็บไว้เป็นความทรงจำ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหมู่ที่เรียกเสียงกรี๊ดสนั่น หรือมุกตลกที่ทั้งสามศิลปินปล่อยมาตลอดการแสดง ทุกช่วงเวลาล้วนทำให้ผู้ชมมีความสุขแบบเกินคุ้มจริงๆค่ะ นอกจากโชว์เพลงที่จัดเต็มแล้ว ทีมงานยังเตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษให้แฟนเพลงได้ตื่นตะลึง โดยการนำเสนอชุดการแสดงที่ผสมผสาน ทั้งความทันสมัยและความเป็นลูกทุ่งดั้งเดิมอย่างลงตัว แสงสีเสียงที่จัดเต็ม ยิ่งเพิ่มความอลังการให้กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ ทุกองค์ประกอบตั้งแต่เสียงร้องจนถึงการแสดงประกอบ ล้วนสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมค่ะ ความน่าประทับใจอีกอย่างคือมิตรภาพระหว่างสุนารี ตั๊ก และฮาย ที่ถูกถ่ายทอดออกมาอย่างชัดเจนบนเวที พวกเธอหยอกล้อกันอย่างเป็นธรรมชาติ เล่าเรื่องราวความผูกพันและการทำงานร่วมกันมาหลายปี ทำให้ผู้ชมไม่เพียงแค่สนุกกับการฟังเพลงเท่านั้น แต่ยังสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของมิตรภาพ และความจริงใจที่ศิลปินส่งถึงแฟนๆ บรรยากาศจึงไม่ใช่เพียงความคึกครื้น แต่ยังเต็มไปด้วยความประทับใจที่สร้างรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุขไปพร้อมกัน ในช่วงท้ายของคอนเสิร์ต สุนารีได้กล่าวขอบคุณแฟนเพลงอย่างจริงใจ เธอบอกว่าความรักและการสนับสนุนจากแฟน ๆ ตลอดหลายสิบปี คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เธอยังยืนหยัดอยู่บนเส้นทางนี้ได้อย่างมั่นคง เธอขอบคุณทุกคนที่สละเวลาและกำลังใจมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ำคืนพิเศษนี้ พร้อมย้ำว่าจะยังคงสร้างสรรค์ผลงานเพลง และการแสดงต่อไปเพื่อแฟน ๆ ที่เธอรักมากที่สุดค่ะ เมื่อม่านเวทีปิดลง เสียงปรบมือและเสียงตะโกนเรียกชื่อยังคงดังไม่ขาดสาย หลายคนบอกตรงกันว่าการแสดงครั้งนี้เกินความคาดหมาย และอยากให้มีการจัดขึ้นอีกในอนาคต ไม่ใช่เพียงเพราะความบันเทิงที่ได้รับ แต่เพราะพลังใจและความสุขที่ศิลปินทั้งสามได้มอบให้แบบเต็มร้อย สามตัวบนจึงไม่ใช่แค่ชื่อคอนเสิร์ต แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี และความสุขที่ถูกส่งต่อถึงแฟนเพลงทุกคนค่ะ คอนเสิร์ต สามตัวบน ที่มีสุนารีเป็นหัวใจหลักของทีม จึงเป็นการตอกย้ำว่าแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่พลังเสียง ความตั้งใจ และหัวใจของศิลปินที่รักในงานเพลงยังคงสดใหม่เสมอ และคืนนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าความสุขที่แท้จริงจากเสียงเพลงนั้น ไม่เคยเลือนหายไปจากใจของแฟนเพลงไทยเลยค่ะ